สวัสดีครับ วันนี้ก็มีวิธีแนะนำสำหรับคนที่ ใช้ iPhone นะครับ iPhone ตัวใหม่ หรือว่าตัวเก่าก็ได้แต่ว่าพอดีผมใช้ตัว Type C ที่เป็นตัว Type C นะครับตัว Type C แล้วทีนี้ความจำมันเต็ม ผมว่าจะเอา iPhone เนี่ยมาใช้ถ่ายงาน แต่ความจำมันเต็มก็มีวิธีการ โอนถ่ายข้อมูลไป USB แบบง่ายๆนะครับ ไป thumb drive ก็ได้ไป thumb drive USB โดยที่เราไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยนี่พอดี ผมมีตัวนี้อยู่ครับ ตัวแปลง Type C เนี่ยครับ Type C เป็น USB นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หนึ่งตัว ซึ่งผมมีอยู่แล้ว ตัวไม่กี่บาทไม่กี่ตังค์ ตัวประมาณสัก40-50มั้งเดี๋ยวผมดูเปิดให้ดู ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ โอ้ยวันนี้60กว่าบาทเองซื้อในแอปส้มครับแอปส้ม แต่พอดีผมมีตัวเก่าอยู่แล้วนี่แล้วคราวนี้ข้อมูลผมมันเยอะแล้วผมจะโอนถ่ายข้อมูลโดยไม่ต้องเสียบคอมให้วุ่นวาย อันดับแรก เตรียม iPhone มาเราต้องมาโหลดตัวนี้ก่อนนะ โปรแกรมที่ชื่อว่าไฟล์เนี่ย ไฟล์ตัวนี้ครับ กดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะหน้าตามันเป็นอย่างนี้หน้าตาเนี่ยทีนี้เราจะโอนถ่ายข้อมูลยังไงเราก็เอาตัวนี้ครับ ตัวที่แปลงเนี่ยมาเสียบตรงตูดนี้เลย เสียบตรงตูดนี้เลยนะครับ เห็นไหมเสียบตูดเสร็จ เสียบตูดไอโฟนเสร็จ เราก็เอา USB ที่เรามีครับ USB อ่ะเราก็เอามาเสียบเลย เสียบเพื่อจะโอนข้อมูลเลย อย่างเงี้ยครับ ปึ๊บรอแป๊บหนึ่ง นี่มันก็จะขึ้นไดร์มาแล้ว อันนี้ USB ผมมันชื่อว่าไดร์นี้ ทีนี้เราก็กดเข้าไปเลยครับ ปึ้ง แล้วก็อันนี้ ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ สร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วในไดร์เนี่ยเราสามารถสร้างโฟลเดอร์เพิ่มได้นะครับเนี่ยมาสร้างโฟลเดอร์เงี้ยเห็นไหม นี่ผมพิมพ์ใหม่ก็ได้ คิมเฉยๆ done เสร็จแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราจะไปโอนข้อมูลจากใน iPhone เนี่ยลงมา thumb drive ต่อไปเราก็ เปิดมาที่แอปรูปภาพเราเลยครับ อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับที่อยู่ในเครื่อง iPhone ผมก็จะเลือกเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมกดเลือกอ่ะ ผมเลือกสักเนี่ย 4-5 อันเนี้ยอ่ะเลือกตรงเนี้ย เลือกตัวอย่างนี้ฮะขึ้นลูกศรแล้วเห็นไหม แล้วมากดด้านล่างตรงนี้ครับคำว่าเนี่ยตัวที่เป็นรูปเนี้ย กดเข้าไป แล้วก็มาที่นี่ครับ บันทึกไปยังไฟล์เห็นไหมครับ บันทึกไปยังไฟล์ กดนี่ แล้วก็มาที่กดค้นหาเนี่ยเลือกหาเหมือนเดิม เพื่อจะมาที่ไดร์ที่เราเสียบไว้เนี่ยปึ้งกดนี่เมื่อกี้ผมสร้างไว้ใช่ไหมครับที่ขึ้นว่าคิมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม อันนี้เอาแบบเร็วๆเลยนะครับ ง่ายๆ ผมก็มากดตรงนี้ ปุ๊บ แล้ว ไอ้สิ่งที่เราเลือกมามันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม มันจะมา19รายการใช่ไหม ผมก็มากดตรงนี้เลย กดคำว่าบันทึก นี่มันก็จะค่อยๆ ทำงานค่อยๆหมุน เดี๋ยวมันก็จะมา อันนี้แบบง่ายๆเลยครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรมาก ซื้อตัว เนี่ยตัวแปลงแค่เนี้ย อันนี้ผมมีอยู่แล้วผมไม่ได้ซื้อ อันนี้ของผมใช้ของยี่ห้อนึงอะไรก็ไม่รู้ ยูเออยูแหละยูอะไรยูจีนเออยูนั่นแหละ ไปหาซื้อได้ตามแอปส้มแอปอะไรก็ได้ครับ ตามนั่นนะครับออนไลน์ ตัวไม่กี่ตังค์แล้วเรามี USB อยู่แล้วเราก็เอามาเสียบได้เลย เดี๋ยวรอแป๊บนึง ถ้าใครไม่เข้าใจก็เปิดดูอีกรอบนะครับ วนเอาเปิดดูเอา แบบง่ายๆเลยไม่ต้องไปซื้อของแพงนี่ตัวละ50กว่าบาทเอง ถึง100ตัวดีๆหน่อยก็100กว่าบาทไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปลงแอป นี่เห็นไหม ทีนี้ผมก็กลับมาดูที่ไฟล์ คำว่าคิมที่ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ เห็นไหมครับ ทั้งหมดมาแล้ว19รายการคลิปที่เปิดเล่นได้ นะ เปิดเล่นได้ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะดึงนี้ออกถ้าดึงนี้ออกอันนี้มันก็จะหายไป ดึงตัวนี้ออกตัวแปลง หายไปแล้วเห็นไหม ข้อมูลทั้งหมดที่โหลดมาก็จะอยู่ในนี้แล้วครับใน thumb drive หรือใน USB เนี่ยครับ โอเค ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เอา thumb drive เนี่ย ไปลงในคอมหรือลงนี้ได้เลย โอเคครับฝากไว้ครับขอบคุณมากครับ